พื้นที่ตำบลเกาะเกร็ดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีเป็นแหล่งที่มีชื่อเสียงด้านการทำเครื่องปั้นดินเผามาช้านานเพราะเนื้อดินที่เกาะเกร็ดมีคุณสมบัติเฉพาะที่แตกต่างจากดินแหล่งอื่น ประกอบกับฝีมือของช่างปั้นที่ได้รับการสืบทอดมาจากบรรพบุรุษชนชาติมอญที่อพยพเข้ามาตั้งรกรากในบริเวณนี้ ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายทำให้เครื่องปั้นดินเผาเกาะเกร็ดได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายและเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์โอท็อปของจังหวัดนนทบุรี สถานที่ตั้งที่อยู่ท่ามกลางวงล้อมของแม่น้ำเจ้าพระยาชาวบ้านเกาะเกร็ดจึงเรียนรู้ที่จะอยู่และใช้ชีวิตกับน้ำเป็นอย่างดีทุกๆปีชาวบ้านจะเตรียมรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมแต่ในปีนี้มวลน้ำจำนวนมากไหลเข้าท่วมพื้นที่สูงถึง1 เมตร 30 เซนติเมตรชาวเกาะเกร็ดเดือดร้อนหนักกว่าที่เคยเป็นบ้านจมน้ำเกือบมิดหลังคาเตาเผาโบราณอายุกว่า100 ปีหนึ่งในสัญลักษณ์ของเกาะเกร็ดจมอยู่ใต้น้ำ เช่นเดียวกับเครื่องมือทำมาหากินของชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วมเสียหายใช้การไม่ได้มาไม่ต่ำกว่า2 เดือนแล้ว
ตอนนี้ก็คือเตาเผานะครับที่เสียหายนะครับแล้วก็การผลิตที่ผลิตไม่ได้มาประมาณ
อืม
2 เดือนกว่าๆแล้วฮะ
อืม
แล้วก็ อาคารเนี่ยฮะเพราะว่าสภาพที่น้ำท่วมและแช่อยู่นานๆเนี่ยฮะก็ทำให้
อืม
วัสดุต่างๆ ที่ภายในอาคารก็เปื่อย หลังคาถ้าท่านจะสังเกตนะครับทรุดโทรมลงครับ
มันก็ ทรุดโทรมลงเนาะอืม
สังเกตหลังคาก็จะเป็นยุบลงไปนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่ามันแช่น้ำนาน
อืม
แล้วก็บางที พวกสุนัขอะไรก็ขึ้นไปอยู่นะครับ
อืม
น้ำที่ท่วมขังนานกว่า2 เดือนทำให้เตาเผาและวัสดุต่างๆเสียหายผลิตสินค้าไม่ได้ตั้งแต่เดือนกันยายน
150 ปีเลยเหรอ
ไม่มีของส่งให้ลูกค้าขาดรายได้แต่ยังต้องแบกรับภาระรายจ่ายค่าแรงคนงานอีกกว่า10 ชีวิตทุกวันนี้ช่างปั้นเครื่องปั้นดินเผาเกาะเกร็ดจึงเฝ้ารอให้น้ำลดลงโดย
เยี่ยมเลย
ความร้อนมันโดนความร้อนมันไม่ได้
เร็วเพื่อกลับมาผลิตสินค้าได้ตามปกติ
วัสดุที่ทนน้ำนะฮะ
และฝากความหวังไว้กับโครงการพัฒนาชุมชน
แต่มันแช่โดนความร้อน
ในการเยียวยาและฟื้นฟูหลังจากน้ำลด
แต่เราทำไม่ได้ลักษณะเป็นเครื่องสูงใช่ไหมฮะเราได้สั่งการให้ ผู้เกี่ยวข้องเนี่ยได้สำรวจความเสียหายของกลุ่มโอท็อปทั้งหมดนะครับซึ่งขณะนี้ก็สำรวจมาแล้วว่ามีผู้ประกอบการโอท็อปที่ได้รับผลกระทบทั้งหมด 1,400 กว่ารายนะครับซึ่งเราแบ่งขั้นตอนการช่วยเหลือเป็น 3 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็คือการดูแลช่วยเหลือเยียวยาในเรื่องของการซ่อมแซมบ้านเรือน แล้วก็โรงงานในการประกอบกิจการ ส่วนที่ 2 ก็คือการดูแลในเรื่องของพวกเครื่องมือเครื่องจักรในการประกอบอาชีพนะครับ ส่วนที่ 3 ก็คือเรื่องต้นทุนในการจัดซื้อวัตถุดิบมาดำเนินการ ส่วนที่ 4 ก็คือดูช่องทางในเรื่องของการจำหน่ายสินค้า
นอกจากนี้กรมการพัฒนาชุมชนยังมีแผนระยะยาวในการสร้างความแข็งแกร่งให้กับโอท็อปไทยโดยการจะตั้งศูนย์กระจายสินค้าขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทยซึ่งจะทำให้สามารถกระจายสินค้าโอท็อปได้อย่างทั่วถึงมากขึ้น